สมัยนี้นะครับเราคงเคยได้ยิน คำว่าคริปโต หรือคริปโตเคอเรนซี ก็คือการออกเหรียญ ต่างๆเนี่ยครับอย่างเช่นบิตคอยน์อย่างนี้เป็นต้น ในสมัยประธานเหมา ทำการปฏิวัติเนี่ยนะครับ แรกๆก็อาจจะใช้เหรียญของหยวนซื่อไข่ หลังจากมีการโค่นล้มราชวงศ์ชิงแล้วเนี่ยนะครับ ต่อมาก็ มีการออกเหรียญของตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้ในพื้นที่ของเราเองก็เลยออกเหรียญของเราเองครับ ซึ่งการออกเหรียญของเราเองเนี่ยเนี่ยครับก็อาจจะใช้ วัตถุดิบต่างๆจากที่นี่มีแร่ธาตุที่นี่หรือที่อื่นก็ตามเนี่ยครับออกเป็นเหรียญ ทหารที่ประจำการก็ได้เงินนะครับได้เงินเดือนคล้ายๆกับเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยครับเป็นเหรียญเหมือนกันเหรียญหนึ่งอาจจะใช้ได้เดือนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น แต่สมัยนั้นผู้คนคงไม่ค่อยคิดถึงเรื่อง เงินทองเนี่ยครับก็คงต้องเพียงแค่เอาชีวิตรอดเพื่อที่จะสามารถทำการปฏิวัติให้สำเร็จ นี่คือการออกเหรียญการออกเหรียญนั้นก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับอำนาจนะครับมีความรู้มีอำนาจก็ออกเหรียญได้ นะเหรียญนี้ก็เอามาใช้ในเงินต่างๆได้นะครับถึงแม้จะออกเองก็ตาม แต่ว่ามีประกันโดย ผู้มีอำนาจก็คือรัฐบาล อาจจะเป็นรัฐบาลชั่วคราวเลยก็ตามเนี่ยครับก็เป็นผู้มีอำนาจรัฐตรงนี้ในพื้นที่นี้ก็เลยออกเหรียญของตัวเอง แต่นะแต่ในกรณีของเหรียญคริปโตทุกวันนี้เนี่ยครับ เป็นการออกส่งเดชมาโดยที่ไม่มีอะไรรองรับเลยครับไม่มีทองคำรองรับไม่มีรัฐบาลรองรับนะไม่ได้มี ทองหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับมารองรับออกกันเฉยๆแล้วก็อาศัยความเชื่อถือส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไม่มีหลักประกันเลยครับ นะต้องมีหลักประกันเช่นรัฐบาลเป็นประกันหรืออะไรต่างๆเป็นประกันเนี่ยครับอันนี้ไม่มีอะไรเป็นประกันและออกมาส่งเดชแล้วคนก็ซื้อกันส่งเดชอีกต่างหากและราคาก็ขึ้นขึ้นลงลง ตามมีตามเกิดกันไปอย่างนี้นี่ คงจะเป็นการลงทุนที่น่าจะมีโอกาสเจ๊งมากกว่าได้นะครับ ดังนั้นการออกเหรียญหรือการออก เงินตราต่างๆนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามีการรองรับก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าไม่มีนะเป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้ครับ